เฮ้ย ไม่จริงไม่จริง อย่างแกเนี่ยนะ จะมาเป็นเพื่อนฉันน่ะ ไม่มีทางหรอก โอ้ย ดูหุ่นแกสิ แห้งขนาดนี้เนี่ย บอสเนี่ยไม่เอาแกหรอก อ้าวทำไมนายพูดอย่างนี้ล่ะเพื่อนยาก
Damn.
อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะครับผม เย่ เอาละค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมคะที่ว่าเราเนี่ยปลอมตัวเป็นแก๊งยากุซ่าสูทสีดำไปใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยก็จะเหลือแต่ยากุซ่าสูทสีชมพูนะคะทุกคนฮ่าฮ่าฮ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาปลอมตัวเป็นสูทสีชมพูกันบ้างนะคะ ไปค่ะสำหรับทรงผมนะคะ เราจะมาใช้เป็นทรงนี้กันค่ะทุกคน นี่เลยแล้วก็จะมาเปลี่ยนสีกันด้วยนะครับผมนี่เลยค่ะ เราต้องใช้เป็นสีนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับเสื้อผ้านะคะ ก็จะเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยค่ะ ใช่แล้ว เราจะมาใส่สูทกันนะคะ อยู่ไหนนะ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะ นี่ไง ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็ไม่ยากเลยค่ะทุกคนมาเปลี่ยนสีกันค่ะปอว่านะสูทเนี่ยต้องเป็นสีนี้ว่ะเพราะว่าในเกมเนี่ยเขาไม่ได้ออกชมพูจ๋าหรือเปล่าเนาะเอ๊ะหรือว่าจะเป็นชมพูจ๋าดีเอาเป็นสีนี้แล้วกันนะคะทุกคนนี่มาแล้วครับผมเป็นไงเหมือนไหม <laughs> ปอว่านะจริงๆคือมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนทั้งหมดนะคะทุกคนค่ะสำหรับปอนะคะก็ให้ความเหมือนเนี่ยเพียงแค่ประมาณสัก 20% เท่านั้นนะคะทุกคนจึ้มโอเคค่ะเราก็วาร์ปมาที่นี่แล้วนะคะทุกคนคือเราเนี่ยไม่ได้จะมาปลอมตัวเป็นบอสหรือว่าอะไรนะคะแต่ว่าเราเนี่ยแค่จะมาปลอมตัวเป็นยากุซ่าเฉยๆนะคะทุกคนคือจะบอกว่ารู้ไหมถามว่าเหมือนไหมหรอไหนขอดูซิว่าเหมือนหรือเปล่าโอ้โห โอ้โห ไม่ได้มีความเหมือนเลยนะคะเอาละค่ะทุกคนคือตอนนี้นะคะปอก็กำลังพยายามนะคะหาสีที่มันเหมือนกับของเขาค่ะแต่ว่าไม่มีเลยเหรอคือถ้าเป็นในเกมเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีสูทชมพูออกนมๆเนาะแต่ว่าของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแบบเขานะคะทุกคนแต่ว่ามีอันนี้แหละค่ะที่มันพอคล้ายๆอยู่นะคะมันจะเป็นแบบว่าชมพูแบบว่า ซีดๆเลยนะคะถามว่าเหมือนไหมคือมันก็แอบคล้ายๆอยู่นะคะแต่ว่าปอเนี่ยคิดว่ามันดูจืดไปหน่อยนะคะก็เลยไม่เอาดีกว่าเนาะ เอาเป็นชมพูแป๊ดๆแล้วกันนะคะทุกคนแบบว่าดูมีสีสันมากขึ้นนะคะเอาล่ะเพื่อนยากไม่ต้องตกใจไปนะคะว่าฉันเนี่ยมาทำอะไรที่นี่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยฉันน่ะก็จะมาเข้าแก๊งพวกแกยังไงล่ะครับผมเฮ้ยไม่จริงไม่จริงอย่างแกเนี่ยนะจะมาเป็นเพื่อนฉันน่ะไม่มีทางหรอกโอ้ยดูหุ่นแกสิแห้งขนาดนี้เนี่ยบอสเนี่ยไม่เอาแกหรอกอ้าวทำไมนายพูดอย่างนี้ล่ะเพื่อนยากโอ้โหถึงฉันเนี่ยจะหุ่นงี้นะแต่ว่าฉันน่ะก็รักจริงนะเฟ้ยเฮ้ยเพ้อเจออะไรของแกเนี่ยฉันคิดว่าแกเนี่ยควรจะรีบไสหัวออกไปนะไม่งั้นฉันจะโทรเรียกบอสแล้วเฮ้ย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 โอเคโอเคโอเคงั้นฉันไปก่อนนะเพื่อนยากโอ้ยทุกคนเรารีบไปกันดีกว่าค่ะเพราะว่านักเลงที่นี่นะคะคือบอกเลยว่าโหดที่สุดแล้วนะคะคือโหดกว่าพวกแก๊งสูทสีดำอีกนะคะทุกคนใช่ไหมเฮ้ย อย่างเราเนี่ยนะก็ทำได้แค่มายืนเทียบข้างเขานะคะเราคงไม่มีวันนะคะได้เข้าไปอยู่ในแก๊งเขาแน่นอนนะคะทุกคน <laughs> คือทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแค่ความฝันเท่านั้นนะคะไปดีกว่าค่ะกลับบ้านเฮาดีกว่านะคะผมกลับมาที่บ้านดีกว่า กลับมาหาน้องปีโป้ดีกว่าน้องหมาป๊าป๊าเนี่ยคงไม่ได้เป็นแล้วแหละยากุซ่าสูทสีชมพูน่ะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่รับป๊าป๊าเข้าแก๊งน่ะ เพราะว่าป๊าป๊าเนี่ยผอมเกินไปนะเอาล่ะปีโป้มากอดสิ อันนี้คือเราก็กลับมาให้หมาปอบนะคะทุกคน <laughs> โอ๊ยไปดีกว่าแต่ว่าไหนๆเนี่ยคือเราก็แต่งตัวมาเต็มยศขนาดนี้แล้วนะคะไปหาเมียดีกว่าเมียจ้า ผีมาแล้วจ้าอ้าวเดี๋ยวที่รักนี่คุณไปท้องมาตอนไหนเนี่ยโอ๊ยที่รักฉันท้องมานานแล้วคุณน่ะลืมหรอกเหรออ๋อผมไม่ได้ลืมครับแต่ผมก็แค่งงนะว่าคุณน่ะทำไมถึงท้องโยไวจุงนะฮะโอเคที่รักวันนี้ผมว่างนะจริงๆแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือเป็นเมียเก็บของเรานะคะที่ว่าเราเนี่ยเผลอไปทำเขาท้องนะคะโทษทั้ง เจ้าเมียน้อยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะดูแลคุณเองนะที่รักมานี่มามะโอ้ยคือผู้หญิงคนนี้นะคะท้องอยู่ประมาณ8เดือนแล้วค่ะทุกคนก็คือว่าใกล้จะคลอดแล้วนะคะเอาล่ะที่รักเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณไปเดทนะโอเคไหมโอ้ยขอบคุณนะคะที่รักงั้นก็ตามมาเลยแล้วกันนะอยากรู้ว่าไอ้รถมอไซค์เนี่ยมันซ้อนสองได้ไหมนะคะทุกคนเฮ้ย มันซ้อนสองได้ด้วยว่ะโอ้โหเป็นไงโคตรเท่อะเท่เกินดูสิพาเมียนะคะมาแว้นนะคะโอ้ยที่รักเดี๋ยววันนี้นะผมเนี่ยจะพาคุณนะครับไปแว้นนะครับผมไปเลยวู้ฮู้ ไปกันดีกว่าโว้ยเฮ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 ้ยจะว่าไปแล้วเนี่ยผมว่านะผมเนี่ยพาคุณนะคะไปซื้อรถคันใหม่ดีกว่าเนาะคุณเนี่ยจะได้ไม่ต้องลำบากนะครับที่รักนี่เลยค่ะมามามาคุณครับลงมาเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้ยที่รักครับเราถึงแล้วนะคุณลงมาได้แล้วเดี๋ยวนะอย่าบอกนะคะว่าคุณเนี่ยติดใจกับการเป็นเด็กสกอยน่ะ
โอ๊ยเปล่าค่ะฉันไม่ได้อยากเป็นเด็กสกอยนะคะ
งั้นก็ลงมาเลยครับไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณนะคะมาซื้อรถคันใหม่ดีกว่านะคุณจะได้นั่งสบายสบายยังไงล่ะครับผมเอาละค่ะเราจะขี่คันไหนไปดีนะเอาเป็นคันนี้แล้วกันนะคะมามามาที่รักครับขึ้นมาเลยโอ้โหคันนี้คือบอกเลยว่าเท่มากๆอะ <laughs> บอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะครับเอ๊ะหรือว่าเราจะพาเมียน้อยนะคะไปแต่งงานดีล่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็แบบว่าท้องกับเราแล้วใช่ไหมล่ะเฮ้ยคุณวันนี้นะผมก็มีเรื่องอยากจะมาเซอร์ไพรส์นะครับ
อะไรนะคะแล้วคุณมาที่นี่ทำไมเหรอ
ผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณนะครับ
อะไรเหรอคะ
เรามาแต่งงานกันดีไหม
อะจริงเหรอคะ ว้าว
ใช่แล้วเพราะว่าไหนๆเนี่ยคุณก็ท้องกับผมแล้วน่ะเราก็มาทำพิธีกันเลยดีไหมล่ะครับ
โอ้ย วิเศษจริงๆเลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวปอจะมาที่วงนี้กันนะคะปรึ้มมาเลยพุม นี่การแต่งงานเนี่ยก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วฮ่าฮ่าฮ่าที่รักครับมานี่เร็วไปไปไปสวัสดีครับแม่ชี พอดีว่าวันนี้ผมจะพาแฟนผมเนี่ยมาแต่งงานนะครับ
โอ้ยเชิญเลยค่ะ
โอเค เรามาแต่งงานกันดีกว่านะครับ
คุณผู้ชายคะได้โปรดนะคะสัญญากับผู้หญิงด้วยค่ะว่าคุณเนี่ยจะไม่ทอดทิ้งเขานะคะ
ได้ครับที่รักผมจะไม่มีวันทอดทิ้งคุณ
อุ๊ยค่ะที่รัก
เอาละค่ะทุกคนสัญญาต้องเป็นสัญญานี่ค่ะก็ทำการนะคะทำพิธีแต่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ทุกคนเป็นไงเป็นไงไหนๆก็มาแล้วนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวปอนะคะก็จะพาภรรยาสุดที่เลิฟนะคะไปกินบุฟเฟ่กันดีกว่านะคะเอาล่ะที่รักครับขึ้นมาเลยครับไปค่ะหลังจากที่เรานะคะก็ ทำพิธีแต่งงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องพาแฟนนะคะ ไปดินเนอร์กันค่ะ ที่รักครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณนะครับ มาดินเนอร์ที่นี่กันนะครับ เพราะว่าเขาเลื่องลือกันว่า หมูที่นี่เนี่ยอร่อยอร่อยนะครับคุณ ผมขอเป็นเมนูที่อร่อยที่สุดแล้วกันนะคะ ก็คืออันนี้เลยครับอุ้ยมันคือเมนูเนื้อนะครับผมว้าวจึงน่ากินอะไรขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะอ้าวที่รักครับ นี่ผมพาคุณมากินหมูนะ แต่คุณมานั่งกินเค้กเหรอ
อ๋อ พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยฉันก็กำลังท้องอยู่นะคะ ก็เลยอยากกินแต่ของหวานนะคะ ขอโทษทีค่ะ
โอ้ย รู้แบบนี้นะ ไม่น่าพามาเลยเนี่ย ไม่คุ้มเลย เอาล่ะโอ้ยผมอิ่มแล้วนะครับคุณ เรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะคุณไปไปเร็ว เดี๋ยวปอจะพาเมียน้อยนะคะ ไปส่งที่บ้านแล้วกันนะคะ วู้ อุ้ยเป็นรถที่แบบว่าโคตรซิ่งเลยนะครับ ไปครับไปว้าย ที่รักเมื่อกี้ผมชนอะไรไป <gasps> ไม่ เราชนผีตาย เดี๋ยว ไม่นะ คุณครับ ผมขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผมเนี่ยมันเบรกไม่ทันจริงๆน่ะแต่ว่ายังไงคุณก็เป็นผีใช่ไหมล่ะ งั้นคุณก็มาเกิดใหม่แล้วกันนะครับ อุ้ยที่รักเรารีบหนีดีกว่า <laughs> เมื่อกี้คือปอแบบว่ามองไม่ทันจริงๆนะคะ ก็เลยชนเข้าไปแบบว่าเต็มๆเลยนะคะ โอ้ย เอาล่ะที่รักครับ ผมก็มาส่งแล้วนะคะ คุณก็อ้าว เดี๋ยว คุณ <laughs> โอ๊ยตายแล้วมานี่มานี่ตายแล้วเมื่อกี้คือเราลืมรับเมียค่ะ โอเคครับที่รัก งั้นคุณก็ นอนพักผ่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาหาคุณใหม่นะครับคุณครับ คือต่อให้เราเนี่ยจะแบบว่าแต่งงานกันแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างรักอิสระนะคะ ก็คือขอยังไม่อยู่ร่วมกินกับใครแล้วกันนะครับ โอ้ยไปดีกว่าเว้ยกลับบ้านดีกว่า โอ้ยวันนี้นะคะก็แบบว่า ชนคนตายไปหนึ่งคนเลยนะคะทุกคน <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะโอ้ยถึงบ้านสักทีน่ะโอ้ยไปดีกว่าเข้าบ้านดีกว่าไปหาหมาดีกว่าปีโป้ป๊าป๊ากลับมาแล้วลูกเอาละค่ะทุกคนค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆก็ชอบกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยปอจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะผ ม แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน